เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
16:04 น.ธนกรแจงแทนนายกรัฐมนตรีย้ำ3ป.ไม่แตกขออย่ายุยงบิดเบือนยังต้องช่วยกันทำงานขณะสั่งเร่งขยายผลหลังจับกุมขบวนการกว้านซื้อโควต้าลอตเตอรี่ 16:26 น.อนุทินแจงครม.ปลดล็อกกัญชาจากรายชื่อยาเสพติดประเภทที่ 5 เผยนายกรัฐมนตรีให้การสนับสนุนแนวทางใช้เพื่อการแพทย์ 16:39 น.นิโรธยอมรับเสียงรัฐบาลวิกฤตในสภาหัวหน้าพรรคเชื่อไร้ปัญหาแม้สสหายไป 21 เสียงเชื่อร้อยเอกธรรมนัสยังสนับสนุนรัฐบาล 16:45 น.ไทยสร้างไทยใช้เทคโนโลยี AR ช่วยสื่อสารนโยบายให้เข้าถึงประชาชนชูธงบำนาญประชาชน 3,000 บาทล่าสุด 16:57 น.สถาบันอาหารเผยส่งออกอาหารปี 64 ทำนิวไฮยอดขาย 1.1 ล้านล้านบาทโต 11.8% ลุ้นปี 65 ได้ 1.2 ล้านล้านบาทบวก 8.4%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup